สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชากรนะคะ วันนี้ก็มา สวัสดีตอนเช้านะคะ มาออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้น้องก็จะถ่ายในรูปแบบต่างๆนะคะ วันนี้ก็คงไม่คุยมากขอออกกำลังกายดีกว่านะคะ เพราะว่ามีความหดหู่ทางด้านการเมืองแต่ผู้หญิงก็อย่าสุดสวยนะคะ วันนี้ได้รับการสนับสนุนจากแบรนด์ประดับของนิชานะคะ นี่เป็นต่างหูแล้วก็ necklace แต่งตัวออกกำลังกายนะคะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยแล้วก็เซ็กซี่ naughty กับนิชากรนะคะ smart นะคะแล้วก็ healthy สุขภาพดีนะคะ แล้วก็มี spiritual หมายความว่ามีธรรมะมีภูมิปัญญานะคะ ที่จะเอาตัวรอดคิดดีทำดีนะคะ เพื่อตัวเราเองแล้วก็คนอื่นนะคะ เพื่อประโยชน์ของสังคม แล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันในการใช้ชีวิตของตัวเราเอง วันนี้ก็มาพูดเรื่องธรรมะธรรมโมนิดนึงนะคะ การที่เรานะคะจะมีความสุขได้ต้องรู้จักปล่อยวางนะคะ แล้วก็รู้จักพอเพียงอย่างที่ รัชกาลที่ 9 นะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบอกก็คือว่าเราต้องรู้จักวางตัวพอดีพอประมาณ ทำ positioning ของเรานะคะ pro and con ว่า ชีวิตเราต้องการอะไรนะคะ ทุกคนต้องการมีความสุขความสุขระยะสั้นระยะยาว ถ้าอยากได้ความสุขระยะสั้นก็อาหารเลิศรสเครื่องแต่งกายแบรนด์เนมนะคะ ไปเที่ยวทริปหรูนะคะ คือถ้าเราทำตัวอวดคนอื่นนะคะ มีโน่นนี่นั่นมากมายเยอะแยะมากมายไม่เป็นมนุษย์ธรรมดา ตอนน้องนะคะ สูงสุดสู่สามัญก็คือการเป็นคนธรรมดานี่แหละค่ะ ที่ survivor นะคะ ใช้ชีวิตปัจจุบันแล้วก็ มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็นพอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นมีความ เป็นอยู่ที่เข้าใจธรรมชาติพลังงาน energy แล้วก็ spiritual ความมีธรรมะในจิตใจนะคะ มันจะทำให้เรามีความละอายต่อบาป แล้วก็ไม่ทำผิดทำชั่ว ไม่เอาเปรียบคนอื่น ไม่สร้างกรรมนะคะ แต่ว่ามนุษย์ทุกคนน่ะเคยผิดเคยพลาดมาทุกคนนะคะ แต่ว่าพลาดแล้วผิด กี่ครั้งนะคะ ถ้าผิดถึง3ครั้งนี่ก็ให้อภัยไม่ได้นะแล้วก็เรามนุษย์ทุกคนเนี่ย จะรู้สึกไม่สบายใจเมื่อต้องอยู่กับคนที่เรารู้สึกระแวงหรือว่าไม่ไว้ใจหรือว่าเขาไม่หวังดีกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องเลือกสังคมเลือกคบเลือกคนดี เลือกทีมงานที่ดี ทำงานไปด้วยกันได้เข้าใจด้วยกันได้อะ ทัศนคติอะค่ะ ถ้าเกิดว่าบุญเสมอกันนะคะ มันก็จะต้องมีสิ่งที่เหมือนกันเป็นเบสเป็นพื้นฐานก็คือว่า จะต้องมีธรรมะธรรมโมมีจิตใจที่ เสียสละเมตตากรุณาไม่เอาเปรียบ ไม่ทำร้ายไม่คดโกงไม่คอร์รัปชัน กับคนดีมันก็อยู่กันยากนะคะ ว่าทุกวันนี้มีโจรในคราบ ใส่สูทนะคะ แล้วก็ เป็นคนโจรนะคะเป็นโจร เป็นคนโกหกแต่ว่า แสดงละครเรียกร้องให้คนอื่นเห็นใจนะคะแล้วก็ ให้คนอื่นคิดว่าตัวเองเป็นคนดีมานานแสนนานจนเขารู้กันหมดแล้วล่ะค่ะ ว่าใครเป็นใครเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเวลามันจะเฉลยทุกอย่างนะคะเคยมีคำถามตอนที่น้องไป Google นะคะเขาถามว่า ถ้ามีเครื่อง Time Machine นะคะให้ กลับไป เลือกที่จะกลับไปแก้ไขอดีตคุณจะกลับไปทำอะไร น้องตอบเลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน้องนั่งสัมภาษณ์อยู่ที่ Google นะคะว่า จะไม่กลับไปแก้ไขอดีต เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นดีเสมอ ทุกอย่างทุกคนนะคะ เติบโตจากการเติบ จากความผิดพลาด ถ้าเราไม่ผิดพลาด หรือว่าเราไม่เรียนรู้ความผิดพลาดจากคนอื่น เราก็จะไม่เติบโต เราก็จะไม่มีวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าการเรียนการศึกษาประสบการณ์ทำงาน การอกหักการร้องไห้ความเจ๊งธุรกิจของน้องนะคะ มันทำให้น้องเติบโต มีวันนี้แล้วก็เข้าใจชีวิตมากขึ้น แล้วก็เป็นคนที่เป็นคนเต็มบาทสมบูรณ์แบบ เต็มบาทในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคนไม่เต็มบาทที่แบบติ๊งต้องนะคะ คนเต็มบาทคือคนที่สมบูรณ์ คนที่อยู่กับความจริง คนที่อยู่กับ ธรรมชาติ คนที่อยู่และอยากเข้าใจโลกและเข้าใจว่าฉันเกิดมาทำไม ฉันกำลังทำอะไรอยู่ และฉันจะไปไหน นะคะ ใช้ชีวิตแบบมีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ น้องเรียนปริญญาเอกนะคะ แล้วก็ทำงานที่ Google แล้วก็ ผ่านการท่องเที่ยวมา 30 กว่าประเทศแล้วค่ะ ไปมาหมดแล้ว เรียนประวัติศาสตร์นะคะ เรียนการตลาด เรียนเศรษฐกิจ เรียนกฎหมาย เรียนปรัชญา แล้วก็เรียนศาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างรวมตัวกันนะคะ เป็น ตัวของน้องเอง เพราะฉะนั้นนะน้องไม่คิดว่า ทำไมต้องใช้เครื่อง Time Machine นะคะ ที่จะต้อง ไปเปลี่ยนอดีตของเราในเมื่อ อดีตของเรานะคะทำให้เรามา อยู่ตรงนี้มานั่งสัมภาษณ์อยู่ที่ Google ได้เป็นหนึ่งใน Googler นะ เพราะฉะนั้นอดีตที่ผ่านมาสวยงามเสมอค่ะ มันให้บทเรียนมันสั่งสอน มันทำให้เราเป็นคนแล้วให้เราเป็นตัวของเราเอง นะคะ น้องจึงตอบคำถามได้ว่า ไม่อยากไปแก้ไขอดีต แต่จะเอา ประสบการณ์ในอดีตมาทำให้ปัจจุบันดีขึ้น แล้วถ้าไม่มีอดีตวันนี้น้องก็คงไม่มา ได้นั่งสัมภาษณ์อยู่ที่ Google นะคะ น้องก็บอกเขาไปอย่างนี้ นั่นก็อาจจะเป็นอีกคำถามหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ Google เลือกน้องเข้าไปทำงานนะคะ ถามว่ามาอวดตัวไหมไม่ใช่นะคะ นี่กำลังจะมาให้แรงบันดาลใจว่าถ้ามีคนธรรมดาคนหนึ่งใช้ชีวิตธรรมดาเกิดจากจังหวัดสุพรรณนะคะ แล้วสามารถที่จะเข้าไปทำงานที่ Google ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่เข้าไปได้ยังไงนะคะ ถามว่า IQ 200 ไหมก็ไม่ใช่ แต่ว่าเป็นความพยายามหรือว่าพรแสวงของน้องเองที่น้องพยายามเรียนภาษาอังกฤษ เรียนทุกสิ่งทุกอย่างเดินทาง เตรียมตัวเป็นเวลา 10 ปีนะคะกว่าจะได้เข้าไป Google น้องเข้าไป Google ตอนอายุ 30 แล้วนะคะ ไม่ใช่อายุเด็กๆไปเป็นProject Manager แล้ว เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทุกคนจะเข้าได้นะคะ แล้วก็ อยากมาให้กำลังใจทุกคนว่าถ้าคนธรรมดาคนหนึ่งทำได้ คุณก็ทำได้เช่นกัน ความฝันนะคะถ้าเราใช้ชีวิตเดินตามความฝันความหวังมันจะทำให้ชีวิตเราอยู่อย่างมีคุณค่าและมีความหมาย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความฝัน ไม่มีความหวังไม่มีอะไรเลยชีวิตเราจะนอนหลับแล้วตื่นมาแบบสังกะตายนะคะ ถึงแม้วันนี้น้องจะหดหู่กับการเมืองนิดนึงเพราะว่าน้องอยู่ประชาธิปัตย์นะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ถามว่าสามารถแยกแยะได้ไหมก็ มีทั้งคนผิดทั้งคู่นะคะแล้วก็ถูกทั้งคู่เหมือนกันแล้วทั้งนี้มันเป็นเรื่องของ เกมอำนาจการเมืองละมันเป็นเรื่องของอำนาจที่คนต้องการเพราะฉะนั้นน้องไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นออกมาได้ นะคะแต่ว่าถามว่าหดหู่ใจไม่มีความสุขไหมในฐานะที่อยู่เป็นสมาชิกประชาธิปัตย์คนหนึ่งก็ไม่มีความสุขนะคะที่คนในครอบครัวคนในบ้านคนในพรรคแย่งชิงอำนาจกันนะคะแล้วก็ทะเลาะกันออกสื่อดังทั่วประเทศแบบนี้นะคะชาวบ้านชาวช่องเขาก็มาถามเช่นกันเพราะฉะนั้นน้องก็นอนไม่หลับเพราะว่าหดหู่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแต่สิ่งที่น้องจะต้องทำได้ในเมื่อเกิดเรื่องราวไม่ดีกับชีวิตตัวเองนะคะก็คือการที่ ถามว่านอนหลับไหมนอนหลับไม่ดีหรอกค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆแล้วหน้าก็ยังใสอยู่นะคะนอนหลับเต็มอิ่ม ก็คือปล่อยวางนั่งสมาธิก็ไม่ได้นั่งมากนะคะนอนสมาธิเลยเมื่อคืนเพราะว่า นั่งไม่ไหวนะคะทนไม่สามารถที่จะ ทำได้ก็ มีความหดหู่รู้สึกไม่ดีนะคะวันนี้ก็เลยไม่ได้อยากแต่งตัวอะไรเลยนะคะอยากเป็นคนธรรมดามาออกกำลังกายนะคะก็มีนิดๆหน่อยๆเป็น minimal style นะคะเป็นนาฬิกาออกกำลังกาย necklace มัดผมเปียธรรมดาใส่เสื้อมา แบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นวันนี้วันออกกำลังกายของน้อง ไม่มากไม่น้อยไม่เยอะเกินไปกิ๊บเก๋สไลเดอร์สวยเซ็กซี่กับแบรนด์นิชาสนับสนุนแล้วก็ พยายามจะทำชีวิตให้มีความสุขอย่างน้อยนะคะสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือสุขภาพของตัวเองความรู้สึกของตัวเองเราต้องจัดการความรู้สึกของตัวเราให้เรารู้สึกดีกับชีวิตแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะสิ่งไม่ดีเนี่ยมันจะต้องผ่านไปแล้วมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาความทุกข์เนี่ยมันจะเข้ามาหาเราไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้มาเรื่อยๆมาเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่เราต้องการก็คือว่าแต่ละประสบการณ์ที่เราเกิดขึ้นความทุกข์ในเรื่องนั้นๆน่ะเรามีวิธีการที่จะผ่านมันไปได้ยังไงเราจะทำให้เรามีความสุขบนความทุกข์ above ก็คืออยู่เหนือความทุกข์หรือว่าความรู้สึกน่ะเราจะเป็นยังไงคะเราอาจจะยังไม่ใช่พระยังไม่ได้ฝึกตนมาขนาดนั้นความรู้สึกมันเป็นเรื่องที่ไวมากความคิดก็เหมือนลิงนะคะวิ่งไปวิ่งมาตลอดพระพุทธองค์ท่านก็บอกอย่างนี้เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือหากิจกรรมทำ เดินทางตามความฝันทำให้มันเดิน ความฝันของเราเพิ่มขึ้นทีละเล็กน้อยทำให้มันเสร็จอย่างละนิดละหน่อยนะคะอะไรก็ได้ที่มันเป็นไปในความฝันแผนระยะยาวของเราคือเป็นคนดีก็ทำความดีทำบุญทำทานนั่งสมาธิไปวัดไปวาอะไรอย่างนี้ก็จะทำให้ชีวิตนะคะดูสดใสรื่นเริงแจ่มใสขึ้นมาได้คือมนุษย์จะมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสก็ต้องมีเรื่องราวดีๆนะคะเพราะฉะนั้นน้องมีความทุกข์นะคะแต่ว่าก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสเรื่องราวดีๆเพราะว่าวันนี้ทำรายการไป2คลิปแล้วนะคะคุยให้คิดกับนิชากรนะคะแล้วก็ ทำรายการออกกำลังกายนะคะวันที่28สุขภาพดีนะคะแล้วก็หุ่นผอมเฟิร์ม นะคะสวยจากภายในภายนอกแล้วก็ขายเครื่องประดับไปแล้วนะคะแบรนด์นิชานะคะ turquoise แบบนี้น้องมีเป็นเซตนะคะมีสร้อยมีต่างหูมีกำไลนะคะมีต่างๆมากมายแล้วก็จะมาทำให้ดูกันนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายแล้วนะคะ นี่ก็มาครึ่งทางอยู่ในตลาดละ ก็นี่แหละค่ะทำงานที่จะต้องทำเป็นภารกิจเป็น routine เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะมีความสุขยิ้มได้นิดนึง เพราะว่านี่แหละค่ะ เวลาเราทำเรื่องอะไรที่สำเร็จเล็กๆน้อยๆนะคะ มันก็จะทำมานำพามาซึ่งพลังงานที่เราจะทำให้มีความสุขหรือว่าความภาคภูมิใจที่สิ่งที่เราทำ successful หรือว่าสำเร็จเล็กๆน้อยๆในชีวิตเรานะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ กับวันอาทิตย์ที่วุ่นวายกับการเมือง แต่ว่าเราทำยังไงให้มีความสุขพลังงานที่ดีเกิดจากตัวเราภายในจิตใจของเรานั่นเองนะคะ ลาไปก่อนค่ะ Sexy Healthy กับแบรนด์นิชาค่ะ